สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่เกม Otherworld Legends วันนี้อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Katherine Katherine เป็นอีกตัวที่ผมมองว่าผมเป็น main มากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีสายให้เราเล่นถึงหลายสายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำแข็ง สายหิมะ หรือสายไฟฟ้า แต่ว่าวันนี้สายที่ผมจะมาเล่นก็คือเป็นสายพายุหิมะก็แล้วกัน เป็นสายที่ผมมองว่ามันเล่นง่ายที่สุดแล้ว คือไม่ต้องทำอะไรเลย กด skill 1 skill 2แค่นั้นแหละ skill หลัก skill รองของเธอก็เป็น skill พายุน้ำแข็งของเธอนั่นแหละครับ โอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยดีกว่า โอ้โห เกิดที่ไหนไม่เกิด เกิดกำแพงหินเนี่ยนะ ด่านกำแพงหินนี่ถือเป็นด่านของแสลงของ Katherine เลยนะครับ เพราะว่าด่านนี้มันมีผีครับ เนี่ยมันมีผี ซึ่งผีเนี่ยเวลาสิงตัวเราเนี่ยมันจะทำให้เราเดินช้าลงนะ แล้ว Katherine เนี่ยเป็นตัวที่เดินช้าอยู่แล้ว เวลาโดนผีสิงแม่งหนืดมากนะครับ ถ้าไม่ได้กดกระโดดนี่คือไม่ได้เดินนะครับ เฮ้ยหวัสดีเฮีย ครั้งนี้อย่าเกลือนะ โอ้เฮีย พูดไปไม่ดังกับคำ เฮ้ย ตรงนี้ โอ้โห มีห้องเงิน สวัสดีโซ่ แหม ต้องซื้อกันอีกแล้วนะ ไอเทมดีครับ ยิ่งถ้าเป็น Katherine นี่คือ combo ก็ได้ดีมากนะ ไอเทมโซ่เนี่ยนิดเดียวก็จบด่านแล้วเห็นไหม เฮ้ย ได้ไม้กระทา โอ้ ได้ โอ้โห ติดคำสาป ติดอะไรเนี่ย คนเนื้อหอม โอ้โห นี่กูโดนผีในด่านสิงไม่พอใช่ไหมเนี่ย กูต้องโดน เนี่ย กูต้องโดนไอตัวเหลืองๆนี่สิงเข้าไปอีกเนี่ย สายนี่คือแบบเหมือนโยนศัตรูลงในแบบเครื่องปั่นผลไม้อะไรเงี้ย แล้วแบบปั่นออกมาเป็นน้ำอ่ะ ปึ๊บ นี่ทีนี้ก็เสกน้ำแข็ง ดูฤทธิ์เดชแห่งโซ่ นี่ แล้ว combo กับโซ่ได้ดีมากเลยนะ Katherine หนืดไปดิ หนืดไป หนืดไป หนืดไปพี่ ชาตินี้มันจะตีกูได้ไหมเนี่ย โอ้ ตรงนี้เจอบอสลับโอ้โหมึงยังจะยิงผีใส่กูอีกเลยเนี่ย กูยังหนืดได้พอใช่ไหม เวลาโดนผีสิงนี่คือมึงไม่ต้องเดินอ่ะมึงกด warp เอาเลย โอ้ ตรงนี้เจอห้องบอสแล้ว เหมือนว่าห้องบอสนี้จะให้เราจ่ายตังค์นะ แต่ว่าเราเพิ่งฝากธนาคารไปเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นไม่จ่ายเว้ยเทนงู เทนงู นี่ เป็นไง เยี่ยมโอ้โห โอ้เฮีย เหมือนโลแกน part ที่แล้วเลย ชาตินี้จะตกกูโดนไหมเนี่ย บ๊ายบาย กลับมาในธีมยุคคาวบอย เอ้ยหวัสดีเฮีย เฮียครั้งนี้ขอละ ขอละ ขอละ โอ้เฮีย ทำไมเฮียทำกับผมแบบนี้ เฮ้ย โอ้ ตรงนี้ปากดูดเลือดอะซื้อเลยดีกว่า ทีนี้ก็เอาของมาใส่ ใส่แทนอะไรดี ใส่แทนอันนี้ก็แล้วกัน เวลาจะเล่น Katherine สายนี้นี่ต้องเผื่อเครื่องไว้หน่อยนะ เครื่องใครไม่แรงนี่แหลกได้นะเนี่ย แก๊ป หวัดดีอีน้อง เจอกันอีกแล้วนะ โอเค ยังกวนตีนเหมือนเดิม หวัดดีครับ โอ้ พรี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 อีกแล้ว <laughs> ผมเจอพรีพรีอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย คุณแว่น น่าสนใจนะ ถ้าเลี้ยงเลือดให้เต็มใส่แทนโซ่เลยก็แล้วกัน ช่วงนี้นี่รู้สึกว่าไอเทมโซ่เริ่มจะไร้ประโยชน์แล้วนะ แต่ว่า Katherine สายเนี่ยความเสียหายมันเป็นหมู่อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นโซ่เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้ามีโซ่เนี่ยมันจะช่วยในช่วงต้นเกมค่อนข้างเยอะเลย เป็นสายการเล่นที่แม่งอยู่เฉยๆก็ยังจบห้องได้ โอ้ มาเจอกันอีกแล้วนะพี่ ครั้งนี้ขอให้แม่นกว่านี้ได้ปะมันดูดอีกแล้ว แล้วก็ว่าวเหมือนเดิม นี่ผมให้โอกาสพี่2รอบเนี่ยนี่ยังกระโดดไม่โดนอีกเลยเนี่ยโอ้ยแต่เรื่องยิงเนี่ยโดนทุกนัด ผสมของกันดีกว่า ใส่เข้าไป ดูซิจะได้อะไร ปึ้ง โอ้โห ขยะมาก ขยะมา มึงเอาไอ้นาฬิกา part ที่แล้วกลับคืนมาเลยนะ มึงเอานาฬิกานั่นกลับคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ รู้สึกอยากได้นาฬิกาแล้วตอนนี้ อ้อเฮียหวัดดีเฮีย เฮียต้องให้ของดีกับผมแล้ว โอ้เฮีย ในที่สุดเฮีย ในที่สุด ทีนี้มันก็จะเละๆหน่อย โอ้โห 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 อะไรก็ไม่รู้เต็มด่านไปหมดเลย ได้ไม้เท้าอันนี้มาละ ของดีครับ ใส่แทนอันนี้ก็แล้วกัน ไอ้ไม้เท้านี่ในเวลาเราฆ่าศัตรูได้เนี่ย มันจะเรียกลูกอุบาทลงมานะ ดูดิ ดูนะ ดู I will have order แอป โอ้โห กูโดนจน ได้เวลาท้าทายพ่อค้า ไหนๆก็โดนลูกหลงซะทำไมมันง่ายอย่างวะ โอเคมา เจอบอส เต็มเม็ดเต็มนวลโอ้โหโอเค โอเค โอเค กูกลัวแล้ว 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 กูจะระวังให้มากกว่านี้ เอ้ย โอ้มันเรียกคืนมา โอ้ มันมาอีกแล้ว โอ้ยโยโอนี่จัง นี่เจอกันอีกแล้วนะ บอสที่ไม่สมควรจะเรียกว่าตัวเองเป็นบอสเว้ยแม่งตีง่ายมาก มันก็แค่ร่างแรกเท่านั้นแหละ
Later.
ทีนี้ร่างบอสเต็มตัวมันก็จะโผล่มาใช่ไหมโอ้ น่ากลัวมากเลยครับ โอ้โอ้ ตกใจมาก โอ้ ยิงเลเซอร์มา เออ ถ้าเลเซอร์มันนี่หลบง่ายอย่างวะ โอ้ หลบไม่ได้เลย โอ้ นี่อุตส่าห์โดนให้แล้วนะเนี่ย แตกไปดิ จบด่านอย่างง่ายดาย ดูซิจะได้ rank อะไร rank Triple S อยู่แล้วสินะ โอเค ก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัดไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับ อะไรที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยกดไปให้หมด อย่าไปกดรายงานกับปุ่ม dislike ก็พอนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผมอ่ะกะละเลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอ่ะ ไทยหน้าบด200,000ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถม ผมอ่ะ วานแหอยู่กลางแดดบ้านจังได้กระบอแตก ผมอ่ะ เมื่อบ้านย้ำเขาแรงบัตรสุดท้ายมีแตะปนแม่งแข็งโอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัว